หมงจ้า channel สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องราวของเทพเซียนองค์ที่ 3 ของคณะเซียนทั้ง 8 กันแล้วนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของเทพเซียนองค์ที่ 3 กันเลยดีกว่าครับผม เทพเซียนองค์ที่ 3 ในตำนานโป๊ยเซียนนั้นมีชื่อว่าหลี่ทงบิน หรือหลี่ตงปิน ถือกำเนิดเมื่อวัน4 ค่ำเดือน 6 ปีพุทธศักราช 1341 ในปีเจิ้นเหวียนที่ 14 รัชสมัยของฮ่องเต้ถังเต๋อจง มีบิดาชื่อหลี่อี เป็นเจ้าเมืองไหโจวและเป็นหลานของหลี่อุยปลัดกรมราชประเพณีราชสำนักถัง หลี่ตงปินเป็นคนที่มีรูปร่างลักษณะเป็นคนกระหม่อมสูง หูยาว คิ้วยาว ตายาวเหมือนตาหงส์ มีไฝสีดำที่บริเวณคิ้วซ้าย จมูกใหญ่กลม แก้มเป็นพวง ปากกว้างคอยาวระหง สูง 8 ฟุต 2 นิ้ว เขาเป็นคนที่มีความจำเป็นเลิศเฉลียวฉลาด เป็นจินตกวี ตอนที่ถือกำเนิดนั้นกล่าวกันว่ามีนกกระเรียนเผือกบินหายเข้าไปในห้องของฮูหยิน เชื่อกันว่าเป็นตงหัวจินหยินมาเกิด เมื่อหลี่ตงบินอายุได้ 5 ขวบ หมาโจ้ผู้พิเศษก็ได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า เด็กคนนี้เป็นมนุษย์พิเศษ ต่อเมื่อได้ไปถึงตำบลหลี่และได้พบกับคนสกุลหลี่ก็จะได้เป็นเซียน เมื่อหลี่ตงบินได้เดินทางไปที่ตำบลหลี่ก็ได้พบกับห้วยหลงจินหยิน จึงขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ร่ำเรียนเวทมนต์ เรียนอยู่ 3 เดือนก็จบหลักสูตร อาจารย์ก็สอนว่าเวทมนต์ที่สอนให้นั้นให้เอาไว้ป้องกันตัวเมื่อยามมีภัยคับขัน อย่าเที่ยวเอาไปทดลองความขลังอย่างเด็ดขาด และถ้าหากพบคนที่มีความทุกข์ยากแสนสาหัส เห็นสมควรช่วยเหลือก็ช่วยเขา หากเห็นว่าไม่สมควรช่วยก็วางเฉยเสีย หลี่ตงปินรับคำแล้วจึงลาอาจารย์กลับบ้านเมือง เมื่อเขาเดินทางมาถึงเมืองไหวเซียงแถบแม่น้ำไหวก็พบว่าชาวบ้านแถวนั้นกำลังเดือดร้อนหนัก เนื่องเพราะว่ามีมังกรยักษ์กำลังแผลงฤทธิ์อยู่ในน้ำใกล้จวนนายอำเภอทำให้เกิดลมน้ำกระฉอกสูงเรือที่สัญจรไปมาก็ได้รับความเสียหายไปหลายลำ ผู้คนต่างก็เกรงกลัวต่อมังกรและยังโจทย์ขานกันว่ามังกรนั้นได้แปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามมาล่อลวงหญิงสาวไปกินอีกด้วยไม่มีใครสามารถปราบเจ้ามังกรร้ายตัวนี้ได้จนนายอำเภอต้องปิดประกาศว่าถ้าใครสามารถปราบมังกรได้ก็จะได้รับรางวัลอย่างงาม หลี่ตงปินเมื่อรู้ข่าวจึงได้อาสาไปปราบมังกรยักษ์ด้วยการเสกมีด กั้นยันวิเศษขว้างลงไปในน้ำฆ่ามังกรยักษ์ตัวนั้นตาย ชาวบ้านต่างก็ดีอกดีใจและสรรเสริญหลี่ตงปินกันทั่วหน้า นอกจากนี้ก็ยังวาดรูปของเขาเอาไว้บูชาอีกด้วย ต่อมาหลี่ตงปินได้เดินทางไปยังเมืองเย่เอียงโดยปลอมตัวเป็นพ่อค้าขายน้ำมัน เขาตั้งใจว่าถ้าใครมาซื้อน้ำมันแล้วไม่ขอแถมก็จะอุปถัมภ์คนคนนั้น แต่ผลปรากฏว่าขายอยู่เป็นปีๆก็มีแต่คนขอแถมทั้งนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งก็มียายแก่คนหนึ่งได้เอาเปลือกไข่มาแลกซื้อน้ำมันโดยที่ไม่ขอแถมหลี่ตงปินจึงอุปถัมภ์ครอบครัวนี้โดยการเสกน้ำในบ่อให้กลายเป็นสุราเพื่อเก็บไว้ขาย ในกาลต่อมาหลี่ตงปินก็ได้เข้าไปเสพสุราในโรงเตี๊ยมของนางซินซื่อทุกวันโดยไม่จ่ายเงินเลยนางซินซื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะสังเกตเห็นว่าหลี่ตงปินนั้นไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ บ่ายวันหนึ่งหลี่ตงปินก็ได้บอกให้นางเอาเปลือกส้มมาให้เขา เขาก็เอาเปลือกส้มที่ได้มานั้นมาเสกแล้ววาดเป็นรูปนกกระเรียนติดไว้ที่ผนังร้านและบอกกับนางซินซื่อว่า เมื่อมีคนมาเสพสุราก็ให้เรียกนกกระเรียนออกมาทำการร่ายรำ เมื่อมีคนเข้าร้านนางซินซื่อจึงทดลองเรียกนกกระเรียนดูปรากฏว่ามีนกกระเรียนออกมาจากผนังมาร่ายรำจริงๆซ้ำยังเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาแขกที่มาเข้าร้านเป็นอันมาก หลังจากที่ร่ายรำเสร็จแล้วนกกระเรียนก็กลับเข้าไปสถิตอยู่ในรูปตามเดิม ครั้นกลับมาถึงบ้านหลี่ตงปินก็นึกอยากจะเป็นขุนนางเพราะเพื่อนฝูงของตนต่างก็เป็นขุนนางกันหมด เขาจึงเข้าไปสอบที่เมืองฉางอานและได้ตำแหน่งจิ้นสือซึ่งในขณะนั้นเขาได้อายุได้50เศษแล้ว วันหนึ่งขณะที่นั่งเสพสุราอยู่ในร้านแห่งหนึ่งในเมืองฉางอาน เขาก็ได้เห็นฮั่นจงหลีเขียนคำโคลงสามบทบนผนังร้าน ทั้งสองต่างก็ได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและชักชวนกันไปยังที่พักของฮั่นจงหลี ในขณะที่ฮั่นจงหลีกำลังหุงข้าวอยู่นั้น หลี่ตงปินก็ได้เผลอหลับและฝันไปว่าตนนั้นสอบไล่ได้เป็นจงหวนมีภรรยาสองคนได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นถึงอัครเสนาบดี จนมีเรื่องต้องถูกถอดยศถอดตำแหน่งถูกริบทรัพย์บุตรภรรยาก็หายไปสิ้นแถมตนยังถูกเนรเทศไปยังชายแดนอันทุรกันดารได้รับความลำบากแสนสาหัสเขาจึงตกใจตื่น ด้านฮั่นจงหลี่เห็นดังนั้นจึงเปรยขึ้นว่าตนหุงข้าวยังไม่ทันสุกก็ฝันเสียเป็นเรื่องเป็นราวเชียวหรือ และยังกล่าวต่อไปอีกว่าการเป็นไปในโลกแม้ประสบแต่ความสุขก็ไม่น่ายินดีหากประสบกับความทุกข์ก็ไม่น่าเสียใจ เมื่อหลี่ตงปินกลับมาถึงบ้านตนก็หมดอาลัยตายอยากไม่อยากทำราชการอีกต่อไป ฝ่ายฮั่นจงหลีเข้าฌานดูเห็นหลี่ตงปินเป็นเช่นนั้นจึงเหาะมายังเมืองไห่โจวเพื่อทรมานหลี่ตงปินด้วยปาฏิหาริย์10 ประการ ประการแรกก็คือบันดาลให้คนในบ้านเป็นไข้ทรพิษตายกันหมดบ้าน หลี่ตงปินเห็นว่าพวกที่ตายเป็นเพราะหมดอายุไข จึงเอาร่างเหล่านั้นไปฝัง แต่ทุกคนที่ตายก็กลับฟื้นขึ้นมาอีก ประการที่สอง เมื่อหลี่ตงปินนำพืชผักไปขายที่ตลาด คนซื้อก็ตกลงราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พอถึงเวลาจ่ายเงินกลับจ่ายเพียงครึ่งเดียว ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ประการที่สามเมื่อหลี่ตงปินได้กลับมาจากการอวยพรตามบ้านญาติ เนื่องในเทศกาลตรุษจีนแล้ว เขาก็ได้พบกับขอทานกำลังยืนอยู่ที่ประตูบ้าน เขาจึงเข้าไปในบ้านแล้วนำอาหารและเสื้อผ้ามาให้ แต่ขอทานคนนั้นกลับไม่พอใจแถมยังด่าว่าเขาเสียอีก แต่หลี่ตงปินก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไร ประการที่สี่เมื่อหลี่ตงปินได้เข้าไปเที่ยวในป่า ก็เห็นเสือกำลังจะกัดแพะ จึงวิ่งเข้าไปขวางไว้ เสือเห็นดังนั้นก็เผ่นแนบเข้าป่าไปเลย ประการที่ห้าในขณะที่หลี่ตงปินกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่กระท่อมริมทาง ก็มีสาวงามอายุราว 17-18 เดินเข้ามาหา และบอกกับเขาว่าเพิ่งกลับมาจากเยี่ยมญาติจะกลับบ้านของสามี นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว จะขอพักที่นี่สักคืนได้ไหม นางคนนั้นทำการยั่วยวนเขาอยู่3 คืนก็ไม่เป็นผล สุดท้ายจึงจากไป ประการที่6ในคราวที่หลี่ตงปินไม่อยู่บ้าน ก็ได้มีขโมยแอบย่องเข้ามาในบ้าน แล้วขโมยข้าวของไปเกือบหมด เขากลับมาเห็นก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจใดๆ ประการที่7หลี่ตงปินได้ไปซื้อเครื่องทองเหลืองมาจากคนหาบของขาย เมื่อนำของชิ้นนั้นกลับมาที่บ้านปรากฏว่ามันเป็นทองคำจึงได้สืบหาคนขายของคนนั้น แล้วได้นำทองคำนั้นไปคืน ประการที่8หลี่ตงปินได้พบกับไต้ซือขายยาที่ตลาด ไต้ซือได้บอกกับเขาว่าใครซื้อยานี้ไปกินแล้วได้ตายแน่นอน แต่เขาก็ยังซื้อยานั้นไปกิน ปรากฏว่าเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่ ประการที่9เกิดวัตภัยน้ำท่วมบ้านเรือน เขาก็ไม่รู้สึกวิตกทุกข์ร้อนใดๆเลย และประการที่10หลี่ตงปินเห็นยักษ์หลายตนคุมนักโทษเข้ามาหาเพื่อจะไปชดใช้กรรม เขาจึงหยิบมีดขึ้นมาเชือดคอตัวเอง ทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็หายวับไป กลายเป็นร่างของอาจารย์ ฮั่นจงหลี่ปรากฏขึ้นมาแทน หลังจากนั้นฮั่นจงหลี่ก็ชวนให้หลี่ตงปินไปยังทะเลสาบท่งเถงเพื่อพบเซียนและอาจารย์ แล้วจึงชักชวนกันไปเข้าเฝ้าไท่สันเล่าจงอาจารย์ใหญ่เพื่อแต่งตั้งหลี่ตงปินให้เป็นเซียนองค์ที่3